สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการการพัฒนาในต่างจังหวัด นั่นก็คือการตัดถนนเลียบแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่4เลนตลอดสาย ระยะทางยาว 20 กิโลเมตร ทะลุผ่านกลางเมือง ข้ามฟากตะวันออกถึงตะวันตก อวดวิวสุดสวยริมแม่น้ำมูล เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการถนนสี่เลนเลี่ยงเมืองสายใหม่ ที่ชื่อว่าโครงการถนนเลียบแม่น้ำมูลตัดใหม่ ระยะทาง 20 กิโลเมตร หนึ่งในอภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ของเมืองดอกบัว เพื่อส่งเสริมพัฒนาระบบโครงข่ายสัญจรของเขตเมืองในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยโครงการนี้นะครับถือเป็นโครงการที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับการจราจรภายในตัวเมืองอุบลราชธานี ช่วยระบายปริมาณรถยนต์สัญจรจากถนนหลักไปตามแนวเขื่อนคอนกรีตเลียบแม่น้ำมูล เชื่อมต่อถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยรายละเอียดโครงการมีดังนี้ โดยจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ถนนวงแหวนรอบเมือง ทางหลวงหมายเลข 231 ฝั่งตะวันตกถึงสี่แยกอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง ทางหลวงชนบทสาย 4005 ตำบลปทุม อำเภอเมืองจังหวัดอุบล เป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร กว้าง 14 เมตร เรียบแนวเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมทางเท้าสองข้าง กว้างด้านละ 2 เมตรตลอดแนวถนน ส่วนแนวตลิ่งเลียบเขื่อน กว้าง 4 เมตร ระยะทางรวม 20 กิโลเมตร โดยความคืบหน้าในปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างถนนตลอดแนวเรียบแม่น้ำมูล รวมถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลน้อย 1 แห่ง และก่อสร้างแนวเขื่อน และถนนต่อเนื่องจากบริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านบริเวณท่าน้ำวัดสุปันนารามวรวิหาร เพื่อเชื่อมต่อกับแนวถนนสามแยกถนนพนมต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของถนนตัดใหม่ในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีความคืบหน้าไปมาก โดยจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนี้มีโครงการใหญ่ๆหลายโครงการนะครับ ทั้งที่เสร็จแล้วและกำลังก่อสร้าง ทั้งในส่วนของอุโมงค์ทางลอด วงเวียน การขยายถนน4ช่องจราจรในหลายพื้นที่ นับว่าเป็นยุคที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจอุบลไกด์ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้า ข่าวการพัฒนาอื่นๆ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ